สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ เมื่อวานนี้ในรายการ Chart Perspective เราก็ฉายภาพใหญ่ให้ดูไปแล้วนะว่า Set Index ในภาพใหญ่เรามองยังไงนะครับ โดยสรุปก็คือว่าเรามองว่าด้านล่างเนี่ยมันก็มีการทำ Divergence แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ในรอบของการฟื้นตัวนะครับสำหรับการฟื้นตัวเนี่ย คีย์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดมันเบรกได้เนี่ยภาพก็จะดูดีมากขึ้นก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับพอรอบที่แล้วเนี่ยตอนปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันชนเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันแล้วมันไม่ผ่านนะครับรอบนี้นะครับเริ่มแบบอ่าเริ่มยืนที่โลเดิมละนะครับตอนนี้ขึ้นมา test เส้น ยี่สิบ วันเนี่ยเมื่อวานอาจจะยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันจะขึ้นแบบขึ้นแรงนิดนึงนะคือมันขึ้นแบบเปิด gap เลยนะครับเหมือนแบบมันอาจจะยังสะสมกำลังไม่พอที่จะผ่านเส้น ยี่สิบ มันก็เลยชนแล้วก็ยังไม่ผ่านแต่โดยรวมเนี่ยเราคิดว่าย่อมาเนี่ยนะครับก็ยังเป็นการย่อเพื่อรอขึ้นต่ออยู่แล้วจังหวะที่แบบเร่งตัวขึ้นแบบเร็วๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่มันผ่านตัวเส้น ยี่สิบ วันขึ้นไปนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูภาพเล็กกันบ้างนะครับภาพเล็กก็คือกราฟรายสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ สำหรับกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ย เอ่อเมื่อวานเนี่ยจุดสูงสุดของวันเนี่ยมันอยู่ประมาณหนึ่งสามศูนย์เก้านะครับเอ่อเหตุผลที่มันขึ้นไม่ผ่านเพราะว่ามันมันขึ้นมาเยอะไปจนทำให้ อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ยเป็น overbought นะครับสังเกตเนี่ย คือลองนึกภาพมันมาจาก มันมาจาก oversold เลยนะครับมาจาก oversold เนี่ยพุ่งไป overbought นะครับมันก็เลยยังยังไม่ผ่านนะครับคือมันแบบอาจจะยังสะสมกำลังไม่พอนะครับมันก็เลยต้องย่อมาก่อนนะครับย่อมาเพื่อสะสมกำลังนะครับแล้วเราจะพอรู้ได้ไงเนี่ยว่าจะเป็นการย่อและสะสมกำลังเสร็จแล้วนะครับก็ จังหวะที่จะคอยดูเนี่ยก็คือตัวเส้นแหละนะครับระหว่างตัวของเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยกับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับถ้าเกิดมันมีการตัดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราจะลุ้นการเบรกตัวเส้น downtrend line ขึ้นไปได้สำหรับภาพของ Set Index นะครับ มาที่ตัวของ Set ห้าสิบ Index Future นะครับช่วงนี้จะเห็นว่าหุ้นใน Set ห้าสิบ เนี่ยหรือหุ้นใหญ่เนี่ย ฟื้นตัวได้ดีกว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันว่า Set เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดการตัดขึ้นเลยนะครับไอ้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยยังไม่ตัดขึ้นแต่ถ้าเกิดเรามาดูตัวของ Future เนี่ยนะครับมีการตัดขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้เรามองว่า ตัวของ Future เนี่ยเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับรอบนี้เราได้ทุนมาดีมากนะครับเพราะทุนเราประมาณเจ็ดเก้าสี่นะครับก็เลยแนะนำยังให้ถือต่ออยู่นะครับส่วนเป้าหมายของเราเนี่ยเรามามองที่ ด้านบนนะครับแถวประมาณแปดหนึ่งห้าที่เป็นแกลบตรงนี้นะครับเนื่องจากเราได้ได้ราคาทุนมาดีเราก็เลยแบบอยากให้ให้ถือไปก่อนมากกว่าเพื่อจะไปรอ ปิดแกลบทีเดียวเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีล่ะนะครับสมมุติถ้าเกิดเรายังไม่มีจากโซนด้านล่างเนี่ย จังหวะย่อมาอย่างเงี้ยพอเล่นได้ไหมเนี่ยพอเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถอยลงมาแถวเส้น สองร้อยเนี่ยนะครับประมาณแปดศูนย์สามเนี่ยก็เป็นพอเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้แต่ต้องยอมรับว่าทุนมันมันก็แย่กว่าจุดที่เราแนะนำซื้อแหละนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยที่มันได้ทุนดีจริงๆเนี่ยเพราะว่า ตัว future เนี่ยมัน discount เยอะนะครับจากตอนนั้นลบเจ็ดเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณน่าจะน่าจะเหลือแค่ลบสามนะครับมันมันได้ตัวของ discount เนี่ยเข้ามาเข้ามาช่วยด้วยนะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำดีกว่านะครับสำหรับราคาทองคำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็อาจจะนิ่งๆนะเพราะตลาดสหรัฐมันมีการปิดไปนะครับเราก็ ยังมองภาพเหมือนเดิมแหละนะครับมันเป็นมันเป็นสามเหลี่ยมที่มีการเบรกขึ้นนะครับดังนั้นโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยก็คงต้องให้น้ำหนักในการปรับตัวขึ้นไปต่อก่อนแต่ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้มองว่าการขึ้นรอบนี้จะไป new high นะครับเรายังมองว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมก็จริงแต่ว่าในภาพใหญ่มันยังเป็นกรอบของ sideway อยู่ดังนั้นเวลาขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ขนาด bull ขนาดจะไป new high นะครับในตัวของทองคำ ส่วน silver นะครับส่วน silver เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับมีการปรับตัวขึ้นมามีการเบรกตัวแนวต้านนะครับก็น้ำหนักก็คงเป็นการขึ้นต่อคล้ายๆกับตัวของราคาทองคำแหละ pattern มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่น้ำหนักก็ยังเหมือนเดิมว่าในภาพใหญ่เนี่ย มันก็ยังเป็นแค่ sideway อยู่นะครับมันเป็นแค่ sideway อยู่ดังนั้นเวลาขึ้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้คาดหวังขนาดการทำ new high นะครับ มาที่ราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับมาที่ราคาน้ำมันดิบ NYMEX สำหรับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับโดยรวมเนี่ยเราก็ยังมองการขึ้นต่ออยู่นะครับจากเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ตัดเหนือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับโมเมนตัมโดยรวมก็เป็นภาพของการขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ commodity ก็จะเห็นว่าทั้งทองคำนะครับทั้งตัวของน้ำมันเนี่ยก็โมเมนตัมค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ มาที่ค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลักๆมันก็ยังเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับก็เน้น short ด้านบนนะครับ short ด้านบนมาก็รอปิดที่ด้านล่างสำหรับค่าเงินบาท ส่วนค่าเงินเยนนะครับตอนนี้เริ่มมีการแข็งค่ากลับแต่มันก็ยังไม่ได้แข็งค่ามากพอขนาดที่จะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าถ้ามันจะเป็นจุดในการเก็งกำไรเนี่ยมันควรต่ำกว่า high เดิมตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปเนี่ยแล้วมันลงมาต่ำกว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้ไอ้ที่เบรกขึ้นไปทั้งหมดเนี่ย ทั้งก้อนเนี่ยนะครับเป็น false break ถ้าเป็น false break เนี่ยเราถึงค่อยคาดหวังการลงนะครับ ส่วนยูโรดอลลาร์นะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับแต่อย่าลืมว่าการขึ้นของยูโรดอลลาร์เนี่ยมันยังไม่ได้เกิด golden cross ขึ้นมานะครับดังนั้นโมเมนตัมมันอาจจะไม่ได้ดีมากมันอาจจะแบบขึ้นแล้วมีจังหวะย่อถอยๆบ้างสำหรับยูโรดอลลาร์นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาที่ตัวของ Sector Rotation ดีกว่านะครับสำหรับภาพของ Sector นะครับก็กลุ่มที่มีโอกาสจะเข้ามาในโซน leading ก็จะเป็นพวก Media นะครับกลุ่ม Commerce นะครับก็มีโอกาสจะวนมาในโซน leading เหมือนกันนะครับ Healthcare เนี่ยที่เอ่อที่มันเคย lag เนี่ยนะครับก็เริ่มออกมา improving บ้างก็อาจจะพวกกลุ่ม Healthcare จะมีจังหวะแบบฟื้นบ้างนะครับส่วนธุรกิจการเกษตรช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะมา lagging นะครับดังนั้นพวกตัวของ เอส ที เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะยังไม่ได้ perform ดีในช่วงนี้นะครับ transportation ก็อยู่ในโซนของ lagging อยู่เพราะว่าโดน เอ โอ ที เนี่ยกดดันลงมานะครับเพราะว่ามันมันหลุด low นะครับนอกนั้นก็คล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากเอ่อเรามาเริ่มด้วยหุ้นแนะนำตัวแรกดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกคือตัวของ True นะครับสำหรับ True เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแหละนะครับเพราะว่า True เนี่ยกำลังเจาะ test high เดิมอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมาคือการ break สามเหลี่ยมนะครับคือคนที่แบบซื้อตอน break สามเหลี่ยมตัว symmetrical triangle ไม่ทันเนี่ยนะครับก็จะมี pattern ใหม่ให้เล่นละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็น ascending ต่อเลยนะครับจาก symmetrical เนี่ยปรับมาเป็น ascending ละนะครับดังนั้นถ้าเกิดมันมีการ break high ผ่านประมาณ เก้า บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะ follow buy ได้เป้าหมายคือ เก้าจุดสอง และ เก้าจุดสี่ แนวรับคือ แปดจุดเก้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปดจุดเจ็ด สำหรับตัวของ True นะครับอันนี้เป็น ascending นะครับที่ยังไม่เบรกนะครับก็คือถ้าเบรกก็ค่อยเล่นนะครับส่วนตัวถัดมานะครับเป็น descending ที่มีการ break out เรียบร้อยแล้วคือตัวของ BANPU นะครับคนก็ถามมาเยอะนะว่า BANPU เนี่ยสัญญาณบวกมันจะมาเมื่อไหร่นะครับก็คือเราก็ตีเส้นตรงนี้ไว้นะครับว่าเส้น downtrend เนี่ยหรือว่าตัวกรอบบนของของ descending triangle เนี่ยถ้าเบรกได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวนะครับตอนนี้ก็เบรกขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับเป้าหมายคือ ห้าจุดสอง แล้วก็ ห้าจุดสี่ สำหรับตัวของ BANPU นะครับแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้าแปด แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า สี่จุดแปดหก สำหรับตัวของ BANPU นะครับก็เป็นจังหวะในการกลับมาเก็งกำไรได้นะครับแล้วก็ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของ gap นะครับคือถ้าเกิด gap ตรงนี้ไม่ปิดเนี่ยการขึ้นจะยิ่งดีนะครับเพราะว่าถ้าโอเคถ้าเกิดถอยลงมาปิด gap ก่อนเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบ sideway up แต่ถ้าเกิดนะครับมันไม่ปิด gap เนี่ยมันจะลุ้นว่าตรงนี้เป็น breakaway gap และทำให้ BANPU เนี่ยปรับตัวขึ้นได้เร็วนะครับถัดมานะครับเป็นตัวของ AAV นะครับสำหรับตัวของ AAV เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มยืนได้แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใน AAV ที่มันหลุดอ่ามันมีมันมี death cross ขึ้นมานะครับแล้วมันก็หลุด low ลงมานะครับเราก็เลยต้องให้ให้นักลงทุนเนี่ยรอไปก่อนสำหรับ AAV นะครับแต่ตอนนี้นะครับมันเริ่มมีสัญญาณให้พอเล่นได้บ้างละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มหยุดทำ low ละนะครับเริ่มหยุดทำ low ละแล้วก็ divergence เริ่มมานะครับ <coughs> ก็เลยทำให้ตัว AAV เนี่ยมีโอกาสจะเกิด Technical Rebound ขึ้นมาได้ แนวรับนะครับ สองจุดศูนย์สอง นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่ เป้าหมายคือ อ่า สองจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ สองจุดสองสอง สำหรับตัวของ อ่า ตัวของ AAV นะครับ มาที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ยตัวแรกคือตัวของ SYNEX นะครับสำหรับ SYNEX ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ภาพใหญ่เราค่อนข้างชอบนะเพราะโมเมนตัมมันค่อนข้างจะแข็งมากนะครับก่อนหน้าเนี่ยเราจะให้ซื้อลงแถวเส้น สองร้อย วันไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ break high ขึ้นมาแล้วนะครับโดยรวมผมมองว่า SYNEX ยังมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่าสังเกต break high เสร็จปุ๊บ ย่อมาที่แนว break high ยืนได้ไม่หลุดนะครับดังนั้นถือว่าค่อนข้างจะแข็งตามทฤษฎีเลยนะครับ break แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับดังนั้นก็คาดหวังการขึ้นต่อสำหรับ SYNEX เป้าหมายนะครับเป้าหมายแรกคือ high เดิมแหละ สิบสามจุดเก้า แล้วก็ถัดไปก็ สิบสี่จุดสอง นะครับแนวรับ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสองจุดหก สำหรับตัวของ SYNEX นะครับ มาที่ตัวของ BLC นะครับสำหรับ BLC ก็เริ่มมีสัญญาณบวกเกิดขึ้นนะครับคือในในภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับในภาพใหญ่คือมันเป็น มันเป็น sideway นะครับ เอ่อเราเห็นว่าเวลาภาพใหญ่เป็น sideway เนี่ยเวลาหลุดมันทดสอบกรอบล่างแล้วยืนได้ไม่หลุดเนี่ยมันมีโอกาสจะวกมาที่กรอบบนนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ ส่วนภาพย่อยนะครับส่วนภาพย่อยคือตอนนี้นะครับมันมีการยก low ที่สูงขึ้นนะครับแล้วกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้มันก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรเพื่อคาดหวังการขึ้นไปแถวกรอบบนนะครับกรอบบนก็แถวประมาณ ห้าจุดสี่ นะครับแต่แนวต้านย่อยระหว่างทางเนี่ยประมาณ ห้าจุดหนึ่งห้า แนวรับคือ สี่จุดเก้าสี่ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดแปดสอง สำหรับ BLC นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับคือตัวของ BE8 นะครับ สำหรับตัวของ BE8 เนี่ย แนวโน้มนะครับมันคือ sideway down แหละนะครับเพราะว่ามันก็วิ่งตามกรอบของ downtrend channel มาเรื่อยๆนะครับ key สำคัญในการเล่นตัวนี้นะครับผมว่ามันอยู่ที่จังหวะพุ่งออกจาก downtrend channel นะครับ เอ่อพุ่งออกจากตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยพุ่งออกจากเขต oversold นะครับสังเกตรอบที่แล้วนะครับจังหวะที่ อาร์ เอส ไอ พุ่งออกจากเขต oversold เนี่ยคือตรงนี้นะครับก็คือแท่งตรงนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย candlestick แท่งเขียวตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ที่กรอบล่างนะครับแล้วถ้าเกิดมันฟื้นจากกรอบล่างขึ้นมาเนี่ยแบบทะลุ high เดิมอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ยแล้ว อาร์ เอส ไอ ออกจากเขต oversold เนี่ยมันจำเป็นจังหวะซื้อเก็งกำไรเพื่อจะคาดหวังไปที่กรอบบนนะครับอันนี้ก็คือเราก็ดูแถวนี้ไว้นะประมาณ สิบห้าจุดสาม ถ้าเกิดทะลุ สิบห้าจุดสาม ได้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ฟื้นออกจากเขต oversold ได้เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับไปที่กรอบบนสำหรับ BE8 นะครับแนวรับ สิบสี่จุดแปด นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสี่จุดห้า เป้าหมายคือ สิบห้าจุดแปด แล้วก็ สิบหกจุดสาม สำหรับตัวของ BE8 นะครับถัดมานะครับเราก็มาที่ตัวของ คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับคำถามตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของ G-Able นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า G-Able เนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณให้เราเล่นบ้างหรือยังนะคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า G-Able มันหลุดโลถูกไหมครับหลุดโลเราก็ต้องรอนะครับแต่ตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มพอ พอจะเก็งกำไรบางอย่างได้ละนะครับ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าตรงนี้มี divergence หรือเปล่านะครับจะเห็นว่าเวลาผมวางแนวระดับปุ๊บเนี่ยเห็นเลยว่า low เนี่ยไม่ทำ low ใหม่ดังนั้นตรงนี้ divergence มาละนะครับ divergence มาละ ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับเริ่มฟื้นออกจากเขต oversold หรือยังนะครับก็เริ่มฟื้นออกจากเขต oversold แล้วดังนั้นแถว สามจุดเจ็ด ก็เล่นได้นะครับเป้าหมายคือประมาณ สามจุดเก้า แล้วกันแล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดหก นะครับก็คือถ้าถูกทาง risk reward มันประมาณ สองต่อหนึ่ง สำหรับตัวของ G-Able นะครับ ส่วน F Smart ล่ะนะครับ F Smart กราฟเป็นยังไงนะครับสำหรับ F Smart เนี่ยถ้าเราจะถัวนะครับถ้าเราจะถัวเราต้องรอ pattern ก่อนมากกว่า F Smart เนี่ย pattern จริงมันคล้ายๆกับตัว BANPU เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันมันเป็น descending แหละแต่ว่า descending ของ BANPU มันก็มันก็ฟอร์มในทฤษฎีสวยกว่า F Smart ก็มันก็ถือว่ามองมัน descending ได้นะครับดังนั้น key สำคัญถ้าเกิดเราจะถัวเนี่ยอย่างน้อยมันต้องทะลุ ห้าจุดสาม ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ส่วน ที ยู นะครับ ที ยู อันนี้เล่นง่ายนะครับเพราะ ที ยู เนี่ยมันมีแนวรับที่เส้นสองร้อยวันอยู่แล้วนะครับเราก็รับแถวนี้ไปนะครับประมาณใกล้ๆตรง สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดเจ็ด นะครับถ้ามันยืนเส้นสองร้อยไม่หลุดจริงๆเนี่ยเราก็วาง stop แถวประมาณ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดสี่ แถวนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่หลุดจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสจะวกกลับไปที่ สิบห้าจุดห้า หรือ สิบหก บาทได้สำหรับตัวของ ที ยู นะครับก็กราฟถือว่าโอเคนะครับก็ยังเป็น sideway up อยู่ ถัดมาเป็นตัวของ Sino นะครับเอ่อ Sino ผมว่าเก็งกำไรได้นะครับเพราะตอนนี้อยู่แถวเส้นยี่สิบวันพอดีจะเห็นว่าแถวเส้นยี่สิบวันในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทำหน้าที่เป็นโซนแนวรับได้ค่อนข้างดีแล้วเราลองมองไปก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งสำหรับ Sino เนี่ยมันมี pattern ตรงนี้อยู่คือสามเหลี่ยมนะครับมีจังหวะเบรกขึ้นแต่เป็นการ break แบบ pull back นะครับสังเกตเบรกแบบ pull back แล้วยืนได้ไม่หลุดดังนั้นแถวนี้ก็เก็งกำไรได้แนวรับก็แถว หนึ่งจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ ตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนเป้าหมายก็มองแนวแรก หนึ่งจุดหก ไปก่อนถ้าผ่านไปได้ก็ค่อยไปมอง หนึ่งจุดเจ็ด สำหรับตัวของ Sino นะครับ สำหรับตัวของ BANPU เราคุยไปแล้วนะครับก็คิดว่าโดยรวมคิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับตัวของ BANPU นะครับ ตัวถัดมาเป็น พี เอส แอล นะ พี เอส แอล อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าไอ้สามเหลี่ยมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันพยายามจะไปเบรกบนนะครับจะไปเบรกบนแล้วมันเบรกไม่ผ่านและกลายว่าสุดท้ายเนี่ยมาเบรกฝั่งด้านล่างนะครับดังนั้น พี เอส แอล เนี่ยมันยังไม่มีจังหวะในการเข้ารับเพราะว่า สัญญาณล่าสุดมันคือสัญญาณในฝั่งลงนะครับดังนั้น ต้องรอไปก่อนนะครับส่วน เอส ซี จี พี นะครับก็อย่างที่เราคุยกันไปว่าตอนนี้มันมันหลุดโลนี้ลงมาเนี่ยภาพมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราคิดว่า เอส ซี จี พี เนี่ยเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งตอนเส้นยี่สิบตัดเหนือเส้นสองร้อย ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสฟื้นไหมมันก็พอมีโอกาสฟื้นบ้างจากตัว candle ที่มันที่มันมีหางนะครับแต่สัญญาณบวกจะชัดเจนก็คือต้องรอตัวของ Golden Cross ให้ได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของคามาดนะครับคามาดเนี่ยเราเป็นหุ้นที่เรามองมุมมองเดิมนะครับมาทั้งทั้งปีนี้เลยนะครับก็คือเราเรามองแต่ต้นปีเนี่ยว่าโอเคโซนแนวรับคือเส้นสองร้อยนะครับส่วนแนวต้านคือแถว high เดิมก็ล่าสุดขึ้นไป test แถวแนวต้านนะไม่ผ่านตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับคือถ้าหาจะหาจังหวะรับเนี่ยก็ต้องรับตัวแถวใกล้ๆเส้นสองร้อยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาให้มันชัวร์ๆหน่อยเนี่ยรอให้มันมี candle กลับตัวที่เส้นสองร้อยก่อนก็ได้นะครับคือตอนนี้ถ้าต้องต้องพูดว่าหุ้นเนี่ยไอ้หุ้นโซนสูงเนี่ยนะครับผมว่าความมั่นใจในการเก็งกำไรเนี่ยมันจะน้อยกว่าหุ้นโซนต่ำนะครับแล้วก็หุ้นใหญ่เนี่ยนะครับผมว่าช่วงนี้เล่นง่ายกว่าหุ้นขนาดเล็กนะครับหุ้นขนาดเล็กช่วงนี้เนี่ย เวลามันหลุดอะไรเงี้ยนะครับกราฟบางทีมันก็ก็แย่เหมือนกันถ้ารับมาก็ดูแถวเส้นสองร้อยแหละนะครับถ้าหลุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมนะครับ ถัดมาเป็น เค ซี อี นะ เค ซี อี ผมชอบนะครับเราก็เราก็ยังมองภาพ เค ซี อี เนี่ยเป็นเป็น sideway up นะครับรอบที่แล้วเราอาจจะแนะนำซื้อเร็วไปนิดนึงนะครับคือเราแนะนำซื้อตรงแถวเส้น ยี่สิบ ตอนนี้มัน pull back ลงมาแต่สุดท้ายนี่มันลงมาถึงกรอบล่างของ up trend channel เลยแล้วตอนนี้กลับขึ้นมาละนะเหตุผลที่ผม ยังมองว่าตัวนี้มีโอกาสจะขึ้นต่อเพราะว่ามันก็ขึ้นตามกรอบ up trend channel แหละเป้าหมายที่เราคุยไว้คือ สี่สิบห้า ที่เป็นแกลบคิดว่ามีโอกาสจะขึ้นมาปิดได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาแถวใกล้ๆ สี่สิบหก ซึ่งเป็นกรอบบนก็ได้สำหรับ เค ซี อี นะครับกราฟค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับตัวของ Mint ผมว่าให้มันฟอร์มตัวก่อนละกันนะครับคือแถวเส้นสองร้อยเนี่ยเหมือนมันพยายามแบบเลือกอยู่ว่ามันจะยืนได้หรือมันจะยืนไม่ได้นะครับสังเกตรอบที่แล้ว Mint เนี่ยเวลามาป้วนเปี้ยนแถวเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็ก็ใช้เวลา ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยตอนตอนรอบที่แล้วเนี่ยที่แถวเส้นสองร้อยวันอันนี้เบรกขึ้นอันนี้เบรกลงนะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้นะครับผมลบตรงนี้ออกก่อนเนี่ยสมมุติเป็นเป็นแถวเส้นเส้นสองร้อยวันเนี่ย เราก็รอ pattern นะครับรอบตรงที่มันเบรกขึ้นเนี่ย มันเป็น descending นะครับแล้วมันก็เลยเบรกขึ้น อ่ะเนี่ยเป็น descending ตรงนี้นะครับ แล้วมันเบรกขึ้นนะครับแต่รอบตรงนี้เนี่ยแต่รอบตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า มันมี up trend เนี่ยเป็นแนวรับเราจะมองเป็น ascending ก็ได้แต่มันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นแล้วเบรกลงนะครับตรงนี้เราก็รอไปก่อนว่ามันจะ form pattern มาในเชิงรูปแบบไหนสำหรับตัวของ Mint นะครับ สำหรับ Delta นะครับ Delta เนี่ยจังหวะแนวรับที่เราคุยไปเนี่ยมันคือแถวเส้นสองร้อยวันนะซึ่งมันก็มันก็ผ่านไปแล้วนะครับเพราะมันลงมาในช่วงต้นสัปดาห์นะประมาณใกล้ๆตรงแปดสิบสองเนี่ยนะครับเราก็มอง Delta มีโอกาสจะขึ้นมาแหละนะครับแนวต้านก็แปดสิบแปดถึงเก้าสิบแต่อยากให้แบบ รับตอนย่อมากกว่านะครับช้าไปหน่อยสำหรับตัว เดลต้าถ้าจะรับตรงนี้นะครับ ส่วนดูโฮมนะครับดูโฮมตอนนี้ยังยังไม่ได้มีสัญญาณให้เล่นนะครับ คือมันอยู่ในช่วงของการทำฐานแนวต้าน สิบจุดหก นะครับ แนวรับ เก้าจุดหก สำหรับดูโฮมนะครับ ส่วน เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี ผมยังไม่ค่อยชอบนะ คือผมค่อนข้างจะกังวลว่ามันจะหลุดเส้น สองร้อย วันนะครับ เพราะช่วงหลังๆเนี่ย test เส้น สองร้อย วันมา มาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยเวลา test เนี่ยเด้งแรงนะครับ แต่รอบเนี่ยจะเห็นว่าเด้งไม่ค่อยแรงแล้วเริ่มหลุดละ ดังนั้น เอ็ม ที ซี เนี่ยผมคิดว่ายังยังไม่ได้ดูดีมากสำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับ แนะนำให้รอไปก่อนนะครับ โอ เอส พี นะครับกับ ซี บี จี ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ผมชอบ โอ เอส พี มากกว่านะครับ เพราะ โอ เอส พี เนี่ยเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับตัวของ โอ เอส พี นะครับ แนวรับก็แถวเส้น ยี่สิบ นะประมาณใกล้ๆตรง ยี่สิบสาม บาทนะครับ F Smart เราคุยไปแล้วนะครับ ก็คือรอ descending triangle ให้มันเบรกนะครับ ไทยคมยังเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังลงมาอยู่เลยนะครับ อาจจะมี divergence บ้าง แต่ divergence มันก็อาจจะทำให้หุ้นเนี่ย rebound ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเส้น downtrend มันก็ยังยังกดอยู่สำหรับไทยคม คือถ้าเล่น rebound เนี่ยก็เล่นได้แค่ขึ้นมาแถวประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง อะไรแค่นี้นะครับสำหรับตัวไทยคมยังอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ในในช่วงนี้สำหรับไทยคมนะครับ ส่วน บี ที เอส นะครับเล่นได้ไหมอันนี้นี่เล่นได้นะครับคือ บี ที เอส เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับรอบที่แล้วเนี่ยที่เราให้เล่นคือตรงนี้นะครับ Divergent นะครับเล่นไปแถวเส้น ยี่สิบ วันได้รอบหนึ่งรอบนี้ก็มาอีกแล้วนะครับมันก็มองเป็น Divergent ในภาพกว้างได้นะครับมันก็มีโอกาสจะ rebound ไปแถวเส้น ยี่สิบ วันอีกทีหนึ่งก็ สี่จุดหก เป็นแนวต้าน สี่จุดสี่ ก็เป็นแนวรับนะครับอาจจะวาง stop loss ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องขนาดถึง low นะถ้าถึง low เนี่ย risk reward มันไม่ได้นะครับมันต้องต้องวางแถวประมาณ สี่จุดสองแปด สำหรับตัวของ บี ที เอส นะครับ ส่วน อี เอ นะครับ อี เอ ผมเอ่อเรื่องของ Big Lot เนี่ยผมไม่ได้เอามาพิจารณานะเพราะผมไม่เคยทำสถิติด้วยซ้ำว่าตัวของไอ้พวก Big Lot อะไรเงี้ยมันมันช่วยในเรื่องของการการลงทุนไหมนะโดยส่วนตัวผมไม่ได้เอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดในการพิจารณานะครับแต่ในเชิงกราฟเนี่ยกราฟมันก็ยังเอ่อยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมันยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวแต่ถ้าเกิดเข้าใจสมมุติว่าเป็นแนวสายซิ่งเนี่ยอาจจะบอกว่าโหรอกราฟรายวันเนี่ยกว่าจะฟอร์มตัวบางทีมันช้านะครับแต่ถ้าเกิดแบบเปิดกราฟรายหกสิบนาทีเนี่ยถามว่ามี pattern อะไรให้เราจะเล่นไหมมันก็มันก็จะมีเป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับแต่ก็เล่นสั้นๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดเบรกผ่าน สิบสองจุดห้า ได้เนี่ย stop loss เร็วๆคือ สิบสองจุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเบรกต่ำกว่า สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยมันเลือกฝั่งลงมานะครับดังนั้นกราฟก็จะยังไม่ค่อยดีดังนั้นตัวของ อี เอ เนี่ย นะครับเล่น descending ในภาพเล็กไปเลยนะครับ ส่วน วาย จี จี นะครับมันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวอะไรนะครับสังเกตว่า หุ้นที่ทำ new low ช่วงนี้เราจะดูว่ามี divergence ไหมนะครับ ถ้าไม่มี divergence เนี่ยส่วนใหญ่เราก็แนะนำว่ารอไปก่อนนะครับ มันยังไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ ส่วน BEM นะครับ BEM เราก็มองเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่เราคุยไปว่า ถ้าเราจะเก็งกำไร BEM เนี่ยผมอยากให้มันผ่านตัวเส้น สองร้อย วันขึ้นมาก่อน มันก็ยังยังผ่านไม่ได้สำหรับ BEM นะครับ ตอนนี้มันก็เหมือน form เป็น pattern นะครับ เป็น descending เหมือนกัน เราก็รอให้มันเบรกก่อนละกันสำหรับตัวของ BEM นะครับ เอ่อถ้ามีทุนอยู่แถวประมาณใกล้ๆ แปด บาท เราก็ต้องดูแถวตรงนี้ไว้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถ้าเกิดหลุดยังไงต้อง stop loss ก่อน เพราะมันจะเป็นการเลือกฝั่งลงนะครับ น่าจะเป็นน่าจะตรงนี้น่าจะพิมพ์มาผิด น่าจะเป็น Calcom นะครับ สำหรับตัวของ Calcom เนี่ยผมอาจจะยังไม่ชอบมาก เพราะมันหลุดต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ วันลงมานะครับ คือตอนนี้ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวก เค ซี อี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าดูน่าเล่นมากกว่านะครับ เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ เล่นฝั่ง call ถูกแล้วนะครับ ก็ย่อมาก็หาจังหวะ call ได้ ส่วน ซี พี Extra นะครับ จริงแถวนี้จะรับสะสมก็ได้ หรือเราจะมองเป็น pattern เป็น descending ก็ได้นะครับ แล้วรอ descending ให้แบบ ให้มันเบรกแล้วค่อยเล่นก็ได้นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย descending triangle เนี่ยมาเต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นจะเป็น pattern หลักในการเก็งกำไรช่วงนี้เลยนะครับเวลาหมดแล้วนะแป๊บเดียวก็ เก้าโมงห้าสิบห้า แล้วนะครับ อาร์ ซี แอล นะครับ sideway นะมันต้องรอกรอบล่างเลยแหละนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า เนี่ยถึงจะ รับได้นะครับ เอ่อ force sell ถือเป็น selling climax ได้ไหมมันก็ มันก็ถือเป็นถือเป็น selling climax ได้แหละนะครับ แต่ว่าเวลาจะซื้อเวลาจะอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนให้มันละเอียดมากขึ้นหน่อยละกันว่าช่วงนี้ ตลาดมันก็เอ่อมันก็อาจจะยังแบบไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้นนะคือพวกหุ้นที่เกิด force sell เนี่ยเป็นหุ้นแบบอาจจะไม่ได้บางตัวจะหุ้นไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือปกติพวก selling climax อะไรเงี้ยถ้ามันจะทำงานแบบเร็วๆและดีๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ เอ่อตอนแบบขาขึ้นอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับ โอเคนะวันนี้ก็น่าจะขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตกันใหม่ในวัน จันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ